ตำคือจั่งตำไทยค่ะ แต่เครื่องบ่ครบ มาจ้า ตำอะไรก็ไม่รู้ กินกับใครคะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ไม่เขากล้องห้ามตัดต้นมะเขือคืนฉัน <laughs> กินคือจั่งตอนเป็นเด็กน้อย กินกับใบผักอีเลิศจ้ะ ใบชะพลู เมี่ยงตำหวานจ้ะ ตำแบบตำไทยค่ะ บ่ได้ตำให้เบิ่ง ตำไทยคือสิตำเป็นอยู่ดอกเนาะ เอามาคำหนึ่ง
กินละ เจ็บ
เพิ่นบ่มัก รสจะออกแบบหวาน หวานเค็ม ไม่มีไผกินนำฉันดอก ถ้าเป็นเด็กน้อยตาตำให้กินเด้ นี่คันพ่อฉันมาเห็นคลิปนี้พ่อฉันก็สิคิดฮอด ใส่ถั่วตัดแล้วก็ถั่วลิสงแล้วก็กุ้งแห้ง พริกเม็ดหนึ่งกระเทียมแล้วก็มะละกอจ้า เอาไหม <laughs> ลุงบ่ค่อยมักดอก มันหวาน ลุงชอบนัวๆ อืม เห็นไหม เข้ากันกับใบชะพลู <laughs> กินโชว์ <laughs> กินโชว์หน้ากล้องแล้วก็ไปอิ่มหลังกล้อง <laughs> จะกินโชว์ยังได้เบรกแตก เมี่ยงตำหวาน เอาง่ายๆก็ตำไทย ตำไทยเครื่องไม่ครบ โอเคค่ะ บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ ตอนเปิดคลิปเข้ามาเดี๋ยวสวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีด้านหลังจ้ะ
สวัสดีครับ
<laughs> บ๊ายบาย